ชีวิตมนุษย์เต็ไมไปด้วยความเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอนความสุขและความทุกข์เกิดขึ้นหมุนเวียนสลับกันเป็นธรรมดาของโลกในท่ามกลางสิ่งเหล่านี้พระพุทธศาสนาได้ชี้แนวทางให้มนุษย์สามารถดำรงชีวิตอย่างสงบสุขและหลุดพ้นจากความทุกข์ด้วยผ่านการฝึกฝนยกระดับจิตของตนให้อยู่เหนือโลกโดยไม่ยึดติดกับคนสัตว์สิ่งของ มากจนเกินไปแลปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นในโลกธระาทั้งแปประการอันได้แก่มีลาบได้ก็เสื่อมลาบได้มียศได้ก็เสื่อมจากยศได้มีคนนินทาได้ก็มีคนสรรเสริญได้มีสุขได้ก็มีทุกได้การเข้าใจในธรรมทั้งแปประการนี้ช่วยให้จิตใจสงบเย็นไม่หวั่นไหวต่อความผันแปรของชีวิต คำสอนนี้ไม่เพียงเป็นการปลดปล่อยตนเองจากความทุกข์แต่ยังเป็นการฝึกฝนตนให้พ้นจากความยึดติดในโลกซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและความภาคเพียรแต่เมื่อได้สัมผัสถึงความสงบเย็นในจิตใจแล้วเราจะพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่การเสพสุขกับสมบัติทางโลกแต่อยู่ที่การหลุดพ้นอยู่เหนือจากความทุกข์ในโลกนั่นเอง